ก็ให้เลือกระหว่างอยู่บ้านนอนกับไปเที่ยว
นอน
ระหว่างทะเลกับวัด
นอน
ถ้าไปเที่ยวระหว่างทะเลกับวัดเลือกอะไร
นอน
ขี่มอเตอร์ไซค์ชมวิวกับรถยนต์
นอน
ทะเลกับวัด
นอน
มึงไม่ไปไหนเลยหรือไง ชีวิตมันจะมีแต่นอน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 
ก็เขาชอบนอนอ่ะ นอน
บ่แม่นเจ้าสิซื้อไฟอีหยัง
นอน นอน
ฟังคำถามแน่
นอน นอน นอน
ยังไปไม่ถึงไหนเลย
คนโสดเขาเดินยังไง
อะไรนะ
คนโสดเขาเดินยังไง
เดินอย่างนี้ไง
ปวดเชีย
ห้องน้ำไม่ใช่ก่อน ข้างๆใด โอ้ยข้างตู้ ATM
โอ้ดูเด้คนสวยเขางุนยิดเด้ เอา100เลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าหิวมาก
<laughs>
อยากกินมาตั้งแต่วันพฤหัสและแฟนก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้สองพรุ่งสามพรุ่งสี่พรุ่งดีเขาไม่เหมาหมดร้านก็เลย
โอ้เอ้าเดินตลาดอยู่ดีมาโผล่ร้านทุเรียนเฉยเลย
เอากรอบนอกนุ่มใน ลุงถามว่าใครมาก่อนแต่เขามาก่อนเขาก็บอกว่าให้ข้าเจ้าก่อนก็ได้แต่หนูมาก่อนนะ ลุงถามว่าใครมาก่อนเขามาก่อนใช่ไหมลุงให้เขาก่อนนะก็เลยบอกว่าให้เขาก่อนเถอะแต่หนูมาก่อนนะบอก ภาพมันสวยมาก ดูลูกนี้ ดิบ
ดิบ
ไหนคะเจ้า 360ได้ไหม
3 บาทก็ต่อเนาะ <laughs> ผมยืมข้อไหนอะ ไม่ต่างกัน <laughs> ไม่ต่างกันเลย ลองเคาะดูไหม อันนี้คือให้ชิมใช่ไหมเนี่ย เป็นไง
ได้
เอาอีกได้ไหม
โอ้โห เอาเลย
โห
ติดทำไมไม่เอาใส่ถุงไปกินบ้าน
กินต้องกินหน้าร้านทุเรียน
คนกินอยู่นี่ คนจ่ายอยู่นี่
ได้กินทันใจ เพราะว่าพ่อค้าปากเสีย
หัวโยกลังจากมันสองตัน
ไม่อยากกินแหละตาหลายพออร่อย
ถือลงมาแตะทุเรียนเอ้ยเอียงเอียงเอียงโอ้โอ้
เป็นไง โอ้ย
อืม เอาวะ
ไม่อยากกินแล้วทุเรียนเน่า เป็นไหนรสชาติที่ตามหาบอแต่ว่าเขาก็สูง ไป ซื้อตลาดกระเทียม พ่อกินยาไป
กินแล้ว กินแล้วนี่ละ
บอพอมันก็จะไปทำงานจากมือวันอาทิตย์ ไหนมาดูหน้าเจวาหน่อย เจวาไม่คิดถึงน้าหรอ?